มันเริ่มมีตำรวจปรากฏตัวในเหตุการณ์นี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีรายหนึ่งท่านผู้ชม
อืม
เป็นคนขับรถนำขบวนเลย
ค่ะ
เราจำคลิปนั้นได้ใช่ไหม
จำได้
นำขบวนไปปิดทางเลย
คือขับรถไปวนยูเทิร์นไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไป
ปิดทางก่อนเลย
เอ่อปิดทางคันหนึ่งนี่
อ่า กำนันกำนันจะข้าม
นี่มอเตอร์ไซค์ไป
นี่
ปิดทางฝั่งโน้นนะคะที่สวนมาคือจริงๆบ้านกำนันจะต้องยูเทิร์นตรงจุดนี้นี่จุดยูเทิร์น
เออ
เสร็จแล้วรถอีกคันหนึ่งพี่รถนำขบวนมา
อ่าอันนี้คือรถนำขบวน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเป็นรถกำนันนกสีขาว
ใช่
แต่ตำรวจเหมือนกับเวลาไปทางหลวงขบวน
นี่นี่
วี ไอ พี จะต้องมีกันเอาไว้ก่อนนะ
คันซ้ายจอดปิดไว้ใช่ไหมคะส่วนคันขวานี่ ชะลอชะลอไหม ชะลอไหมคะเหมือนรอไหมเสร็จแล้วรถกำนันนกก็มา
นั่น
นี่ค่ะ
นี่ คันหลังเนี่ยคือตำรวจจราจรโรงพักเมืองนครปฐม
ค่ะ
อันนี้คุ้มกัน
มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เราก็มาพูดถึงคันหน้ามาสักครู่
คันที่เป็นรถกระบะสีดำอะค่ะที่มาเป็นคันที่สอง
พอเลี้ยวเสร็จปุ๊บกำนันเรียบร้อยเราก็ตามไป
ค่ะ
ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ปรากฏแล้วเป็นรองสารวัตรจราจรนายหนึ่งสังกัดนครปฐม ชื่อร้อยตำรวจโทมนัสเป็นคนขับตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำ
คือแม้เราจะเห็นว่าอยู่ในขบวนชัดเจนเป็นคันที่สองใช่ไหมคะกระบะสีดำแต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้คุมตัวคุ้มกันกำนันนกอะไรเลยนะหลังเกิดเหตุที่ขับไปอย่างนั้นน่ะจะกลับบ้านตัวเองบ้านตัวเองอยู่ใกล้กับบ้านกำนันนกก็เลยใช้เส้นทางเดียวกัน
แต่ออกมาจากบ้านงานเหมือนกันใช่ไหม
ออกมาจากบ้านงานเหมือนกันมีมอเตอร์ไซคันแรกที่นำขบวนมาคันนี้เป็นคันที่สองปรากฏบอกเปล่าเลยตัวเองอ่ะจะกลับบ้านอยู่ใกล้กันเฉยๆ
อ่ะ อันนี้แหล่งข่าวบอกให้ปากคำกับตำรวจแบบนั้น บ้านจะกลับบ้านที่อยู่ใกล้บ้านกำนันใช้เส้นทางเดียวกันแล้วก็เป็นญาติด้วย
ใช่ค่ะ
ขณะที่นักข่าวบอก ไปลงพื้นที่บ้านของรองสารวัตรจราจรรายนี้ที่ศรีมหาโพธิ์ที่นครชัยศรีเจอลูกสาว ลูกสาวก็บอกเลยนะครับ คือความสัมพันธ์ว่าพ่อรู้จักกับกำนันในฐานะเพื่อนบ้าน
เป็นเพื่อนบ้านกันแล้วพ่อ
แล้วเพิ่งไปงานเลี้ยงมาสองครั้งเท่านั้นเอง
ใช่วันนั้นเนี่ยก็ไปกินข้าวบ้านกำนันนกคุณพ่อขับกระบะคันสีดำไปจริงเหมือนที่ปรากฏในวงจรปิดกลับมาถึงบ้านวันนั้นนะพ่อกลับมาตอนห้าทุ่มไม่ได้เล่าอะไรห้าทุ่มค่ะแต่บอกแค่ว่ามีคนยิงกันในงาน
ห้าทุ่ม หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา
คุณพ่อมีอาการเครียดเลยแต่ไม่ได้เล่าอะไรให้คนในครอบครัวฟังซึ่งลูกสาวบอกก็ไม่รู้รายละเอียดลึกๆเหมือนกันค่ะ
พ่อกลับบ้านไหม
กลับค่ะ
กลับตอนไหน
ประมาณห้าทุ่มได้
ขับรถกระบะเหรอของเขา
ใช่ของเขา
แล้วแล้ววันนั้นเขาไม่ได้บอกว่าไปไหน
เขาก็แค่บอกว่าจะไปงานบ้านกำนันแค่นั้น
เขาได้เล่าไหมคะว่ามันเกิดเรื่อง
เขาก็ไม่ได้เล่าเขาก็แค่เล่าว่าเกิดเรื่องกลับบ้านมาเขาแค่เล่าว่ามีที่นู่นมียิงกันแค่นั้น
งานเลี้ยงบ่อยไหม
ไม่บ่อยเขาเพิ่งไปนี่ครั้งที่สองเอง
ว่ารู้จักกับกำนันอยู่แล้วหรือว่ายังไง
เป็น บ้าน เป็นบ้านอยู่ใกล้กันนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เหมือนเขาโทรมาก็แค่ชวนไปแค่นั้นประมาณนั้นค่ะที่ตากล้องค่ะ แม่เขาอยู่นู่นแต่ทีนี้เขาแต่งงานเขาก็เลยมาอยู่นี่
อยู่บ้าน
อันนี้มาจากคำให้การของสารวัตรจราจรคนนี้ว่า บ้านใกล้กันกับทางเดียวกัน นักข่าววัชราตาคำก็เลยทดลองระยะจากสำนักงานกำนันนกที่อำเภอตากล้องจนถึงบ้านของรองสารวัตร สิบสี่ กิโล
ซึ่ง สิบสี่ กิโลเนี่ยค่ะถ้าใช้เวลาในการขับรถนะคะทดลองขับดูไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ นาที
คือวงจรปิดที่ออกจากสำนักงานเนี่ยสามทุ่มนิดๆ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนยิงประมาณสักสามทุ่มยี่สิบหก
ปรากฏว่า ลูกสาวบอกถึงบ้าน
พ่อถึงบ้านห้าทุ่มฉะนั้นสามทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มมันตั้งหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะค่ะถ้าแค่ขับกลับมาเฉยๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งมันมันดูจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงตามระยะทางหรือเปล่า
เดี๋ยวเราก็ตามกันดูต่อขณะที่ถึงแม้ รองผบ.ตร.สุรเชษฐ์หักพานแถลง ข้อสงสัยของสังคมอย่างต่อเนื่องวันละหลายรอบ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มันอีกมุมหนึ่ง อดีต ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนเป็นอดีตตำรวจ บอกเป็นการโพสต์ข้อความออกมาใช่ไหม
ท่านโพสต์และจั่วหัวอย่างนี้ค่ะการแถลงผลการสืบสวนสอบสวนกับการสาวไส้ให้กากินบอกสองเรื่องนี้มีความหมายใกล้เคียงกันมากจนแทบจะแยกไม่ออกแล้วท่านก็เปิดพจนานุกรมมาเล่าเลยสาวไส้ให้กากินหมายความว่านำความลับของฝ่ายตนไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้ส่วนการแถลงผลการสืบสวนสอบสวนเป็นเรื่องการแถลงข่าวให้ข้อมูลในการปฏิบัติงานด้านการสืบสวนสอบสวนให้สังคมได้รับรู้เท่าที่จำเป็นและไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรูปคดีไม่เสียความยุติธรรมและไม่กระทบต่อเกียรติยศชื่อเสียงของบุคคล โดยปกติถ้าอยู่ในชั้นสืบสวนคือยังไม่แน่ชัดว่ามีการทำความผิดอาญาหรือเปล่าตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่อาจจะให้ข่าวต่อสาธารณะได้ค่อนข้างมาก
แต่
แต่เมื่อใดที่เข้าสู่ชั้นสอบสวนคือมีการทำความผิดอาญาเกิดขึ้นแล้วการให้ข่าวจะถูกจำกัดลงเพราะเป็นการเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรมแล้ว
ว่าใครอยู่ในที่เกิดเหตุบ้างใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรใครให้การอย่างไรวงจรปิดจับภาพอะไรได้อะไรมาเป็นพยานหลักฐานสำคัญทางคดี
แล้วท่านก็เขียนต่อว่าจุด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 วันละสามเวลาหลังอาหารทนายความฝ่ายผู้ต้องหาคงนั่งยิ้มกริ่มขอบคุณแล้วขอบคุณอีกจะให้ขอบคุณกันไปถึงไหนผมกำลังจะบอกว่ามันเกิดความเสียหายต่อรูปคดีไม่เป็นธรรมกับผู้เสียหายปรมาจารย์งานด้านสืบสวนสอบสวนซึ่งเป็นปูชนียบุคคลงานด้านนี้ซึ่งผมเคยติดตามจะเป็นถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็อ้างอิงพลตำรวจเอกประยูรโกมารกุลณนครค่ะบอกว่าท่านทำคดีสำคัญมานับไม่ถ้วนไม่เคยเลยที่ท่านจะปริปากเอาเรื่องในสำนวนการสอบสวนไปพูดเป็นฉากๆเรื่องนี้เป็นความลับในสำนวนบอกได้เพียงว่าเรามีพยานหลักฐานเพียงพอจะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด จบ ทิ้งท้ายค่ะ
อดีตเป็นอย่างนั้น
อดีตเป็นอย่างนั้นก็คืออ้างอิงว่าพลตำรวจเอกประยูรท่านจะพูดแค่นี้ ทิ้งท้ายบอกผมกลัวนะกลัวหนาว่าจะเอาภาพเหตุการณ์ในวงจรปิดออกมาโชว์แต่ถึงไม่โชว์ถ้ามาพากเป็นฉากๆก็คงจะเห็นภาพคลือกันด้วยความห่วงใยในงานสอบสวนยุคปัจจุบัน
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งท่านผู้ชม ขณะเดียวกันปิดท้ายสักนิดหนึ่งนะประเด็นนี้ ก็คือมีคนเข้าไปตั้งคำถามกรณีวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ท่านผู้ชมจะจำได้ เป็นคนเปิดประเด็นก่อนหน้าโน้นแล้วเรื่องส่วยสติกเกอร์
ค่ะ
เหมือนกับไปตั้งคำถาม ในทำนองว่าวิโรจน์
วิโรจน์ไม่เคยคิดมุมกลับบ้างหรือว่าตัวเองอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตำรวจตกเป็นเป้าของผู้มีอิทธิพลมีประเทศไหนในโลกบ้างที่เวลาจะไปจับคนกลุ่มนี้เริ่มด้วยการแฉก่อนจับทีหลังมันมีแต่ทำงานให้เงียบที่สุดพอปิดจ็อบได้ค่อยออกมาแฉออกมาเปิดโปงขบวนการแล้วก็บอกติ่งที่มันนั่งชมเอ๊ะบ้างก็ได้นะ
และคุณวิโรจน์ก็ออกมาโต้ตอบ
ถ้าเงียบเรื่องสกปรกเหล่านี้จะกลายเป็นเรื่องลึกลับดำมืดเจ้าหน้าที่จะแก้ปัญหาได้ยากและตกอยู่ในความเสี่ยงสุดท้ายปัญหาก็จะถูกละเลย
อืม
การเปิดเผยต่อสาธารณะจะทำให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมผลักดันให้การแก้ไขปัญหามีความคืบหน้าเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการก็จะมีความปลอดภัยมากกว่า
อ้าวท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งล่ะ คือก็ยังอุตส่าห์มีคน